ว่าใครเป็นคนฟัง บรรยายที่ไหน หัวข้อเราคืออะไรและเรื่องเวลาที่ให้เราขนาดไหน พอมาดูว่าผู้ฟังวันนี้เรื่องของกาแฟนะครับ ผมเหตุผลที่ต้องถามก่อนว่าใครเป็นใครและต้องการอะไรเนี่ย ผมว่ามีตัวอย่างที่จะให้กลับไปว่าเราทำอะไรกับสิ่งนั้น farmer ใครเป็นเกษตรกรครับ ใครเป็นคนปลูกครับ
มีครับ มีครับ
คิดจะปลูกใช่ไหมฮะ
ปลูกแล้วครับ
ปลูกแล้วด้วยเหรอเป็นอาราบิก้า
ครับ โรบัสต้า
เป็นโรบัสต้าด้วย
ครับ
ที่ไหนครับ
เวียงสาครับไหลน่านครับ
อ๋อดีมากครับที่แถวนั้นเวียงสา
เออ
ดีเลยครับผมยังไปนะครับเป็นไงฮะการปลูกแซมปลูกเดียวปลูกใต้ต้นไม้หรือว่าปลูกแบบไหน
ตอนแรกปลูกเดี่ยวครับตอนนี้ไอ้มัน ไม่ค่อยได้ดูแลครับมันตายไปเยอะตอนนี้ก็เอายางไปปลูกครับแต่ตอนนี้กำลังจะทำพื้นที่หนึ่งจะลองอาราบิก้าดูครับ แต่โรบัส
คูณ3 เมตร ฝั่งนี้ก็3 เมตร อันนี้ก็3 เมตรนี่ก็3 เมตรนี่ก็3 เมตร
ครับ
ตรงกลางนะครับปลูกกล้วยครับ พืชพี่เลี้ยงโรบัสต้าต้องการพืชพี่เลี้ยง ในช่วงแรกๆและสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาอยู่ได้และก็มีผลผลิตให้เราด้วยก็คือกล้วย นะครับพอกล้วยได้ที่เต็มที่พอกาแฟได้3 ปีได้เต็มที่เราก็เอากล้วยออก กล้วยจะมีความชื้น
ปลูกแปลงแรกที่ตอนนี้ได้ปีที่9ปีนี้ครับ
ปีอะ
ปีที่9ครับ
9 ปีแล้วได้ผลผลิตยังครับ
ครับ ได้แล้วครับ
ได้แล้ว
เริ่มได้จริงจังประมาณ2 ปีที่ผ่านมา
2 ปีหลัง
ครับ
ตอนนั้นปลูกเดี่ยวๆหรือปลูกใต้ร่มไม้
ตอนนั้นปลูกเดียวครับ
การแล้วก็ต่อมามันเริ่มฟื้นตัว แล้วมันก็เริ่มให้ผลผลิตกับปิกระปอยแล้วมันก็ได้ผลผลิตอีกทีปีที่7ปีที่8แต่ถ้าโรบัสต้าดีๆนะครับปีที่3ได้ดีเลยแต่ต้องมีพืชพี่เลี้ยง และน้ำขาดไม่ได้ครับ
อันนี้ปลูกตามธรรมชาติครับ
ครับก็เลย9 ปีครับโอเคเป็นเลขมงคลก็ดีครับ
ครับ
ก็9 ปีมงคลถ้าสัก19 ปีก็ยิ่งมงคลไปใหญ่เลยครับ นะครับงั้นเดี๋ยวเราปลูกกันนะครับโรบัสต้าน่าปลูกเพราะว่าเราปลูกพื้นที่ราบได้
ครับ
โรบัสต้าน่าปลูกเพราะมีผลผลิตมากกว่าอาราบิก้า มากกว่า 2-3 เท่าเลย นะครับ
แปลงผมจะเป็นที่ลาดชันนะ
ครับเอาที่ถ้าที่ลาดชันก็ เหนื่อยหน่อย เพราะว่าการเก็บการ ให้ปุ๋ยการคีบเขาเนี่ยยากมาก
ยากครับ
นะครับเครื่องคั่วที่มีมาตรฐาน จำไว้เลยครับเพราะว่าคนดื่มอยากจะดื่มอะไรที่มันเหมือนเดิมทุกครั้ง และมีปริมาณมากพอ คั่วมืออร่อยมากคั่วมืออร่อยมากแต่พออยากได้เยอะๆคั่วไม่ได้ไม่อร่อยไม่เหมือนทุกอย่างคุณต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยคุณต้องเรียนรู้ใหม่3 รอบอันนี้เสียเวลา เสียเวลาในการทำธุรกิจหลักการของการบริหารจัดการเลยครับ งั้นถ้าจะเริ่มคั่วจริงๆก็ให้เครื่องคั่วมาตรฐานที่เป็นแก๊ส มีขนาดเล็กก็ได้แล้วก็ขนาดใหญ่ไปเรื่อยๆ มีคนบอกว่าอ้าวมีทั้งหมด1กิโล5กิโล10กิโล1กิโลเนี่ย100,000 5กิโลเนี่ย180,000 10กิโล300,000ทุกคนว่าเอ้าทำไมเอากิน1กิโลล่ะเอา5กิโลไปเลยไม่ได้เหรอคุ้ม ถามว่าพอเราเริ่มคั่วใหม่ๆเราคือมือใหม่ เราไม่สามารถคั่วได้ทีละ5กิโลแล้วเอามานั่งชิมเล่นๆถูกไหมฮะ แล้วทีนี้เอ้าแล้วทีนี้เราจะเอาอะไรวิชาอะไรมาฝึกฝนล่ะ เราก็เลยต้องคั่วจากเครื่องเล็กๆภาษาเครื่องคั่วเขาเรียกว่า sample roast ครับ ตัวอย่าง คั่วให้เพื่อนกินคั่วให้เพื่อนชมคั่วให้เพื่อนประทับใจเฮ้ยอร่อยว่ะมึงอร่อยวันหลังเราขยับขยายมาเป็น5โล เรา